ปิดท้ายด้วยนักร้องหนุ่มลูกทุ่ง Aof ศุภณัฐแห่งบ้าน Aof ดูเหมือนผลงานทางด้านละครจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว แต่ละครเรื่องล่าสุดผมไม่อยากเป็นสายลับ ช่างเหมือนตัวเองยังไงอย่างนั้นเลย อ้าวเจ้าตัวจะว่าอย่างไรไปฟังกันเลยครับ
เรื่องผมไม่อยากเป็นสายลับนะครับ Aof ก็ได้รับสมญานามว่าธันวานราทิตครับผมคือเป็นลงชื่อก็รู้น่าจะรู้นะครับว่าเป็นหนุ่มนักร้องลูกทุ่ง คือชื่อดังด้วยคือที่แรกเนี่ยเป็นอันดับ2ครับที่ทำรายได้ให้กับบริษัทอะไรเงี้ยแต่พอดีว่ามันมีคดีฆาตกรรมกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเบอร์หนึ่งก็เลยหายไปเพราะนั้นธันวาก็เลยกลายเป็นเบอร์หนึ่งของค่ายไปอะฮะ ก็ถือว่าได้รับ character ที่ตรงอยู่ครับก็แบบว่าดูเป็นตัวเองจังเลยอ่ะดูแบบว่าการแต่งตัวคงจะสีสันสดใสชอบแต่งตัวเยอะแยะอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็นิสัยใจคอของธันวานี่ก็จะเป็นคนแบบว่าอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็แบบนิสัยดีอะครับเป็นคนดี แต่ก็แอบเจ้าชู้เล็กๆได้ละเพราะว่า ในช่วงอายุ24ถึง25เล่นเล่นไปในคนอายุ25พอดีก็ตรงตัวเองอีกอ่ะก็จะมีนิสัยเจ้าชู้ชอบ แบบป้อผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยชอบจีบผู้หญิงแล้วก็ชอบจีบผู้ชายด้วยเหมือนกัน <laughs> แบบว่าก็คงจะเล่นเป็นแบบอะไรก็ได้อะ